การได้ใช่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพอกันคือเก่าเด้อพี่น้องจ้าตอนนี้ขึ้นมากินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากินแล้วเลยแหละเนาะตอนนี้ก็กินมักโมมักแตงกินน้ำเย็นพี่น้องเอ้ยปู่กับย่ามาดำนาซอยได้มื้อนี้พี่น้องเพิ่นมาลกกาดำนาซอยคือเก่าเนาะ
แถวโนนชมพู่แล้วก็ไปหาแถวอันอันเราเราหกเนาะ
บ่ให้
พ่อใหญ่จอย
ตาเขาลกมาบ่ยังมีน้ำได้กระดอง
บ่ให้ดาหมามือเด้อ
แม่
กลางแล้วนะ
เอามือดำนามันด
มันมันแบบน้ำมันใส่น้อยนึงค่ะว่ะ
โอ้ยสวยคือเก่าน้องค่ำพี่น้อง
พี่น้องมือน้องคำดำนาพี่น้องนี่กินมา
มือมือคนดูมือคนดู เออมือคนที่ขาดน่ะสีขาวก็ได้ <laughs> เว้าไปเลยพี่น้องเอ้ยเว้านัวหัวหมวนเนาะ
โอ้ย
เสียงคนเสียงหมาอึกกระถึกพี่น้องเอ้ย
ญาติกินกระดูกมาจากกัด
อืมกัดกันอึกกระถึก
เด้น่ะพามันเอ้ยกินได้
อืม
ให้บอก
เอาไปล่างให้เล่ากว่า
น้ำมันเป็นยังนี่นะ
ตัดออกจากกันนั่นแหละ
อันเด้จอกในเด้จอกในเด้บ่พ่อกันบ่
เจ้าก็น้ำแข็งใส่เจ้ากินโลด
เรื่อยเลยก็จะได้
จ้างเพิ่นลกกาพี่น้องเอ้ยสามสี่คนเนาะ มัดหนึ่งสองพันกีบมัดหนึ่งมัดหนึ่งสองพันกีบนี่ เฮ้ยมัดหนึ่งสองพันกีบเป็นเงินไทยมัดหนึ่งจากบาทวะ บาทครึ่งบ่ แม่นบ่ เพราะว่าเงินมันเฟ้อเนาะ
กูทำแบบ
อืม
มันคือแม่น
มาเขาคือหน้าเด็ก
ว่าแล้วหัวไอ้อุ่น มัดหนึ่งสองพันกีบบ้านเฮาพี่น้องร้อยมัดกับสองแสน
พูดไปมาเพ่เพ่กันยากหรอกเนาะ
มาจากบ้านโนนสมพูพี่น้อง
จงเซนกับ
ทีมงานแม่ยา
แกงกวนแล้ว แกงกวนกันกี่
ทีมงานโลกกะทีมงานแม่ยาเนาะแม่ยาพามาพี่น้องเอ้ย
มันโทรไปได้ในช่วงสาบาน
อืม <laughs> อันนี้พูดไทยนาเด้อพี่น้องเด้อคนไทยนา <laughs> คนไทยนาเกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ยตัวหนา ตัวหนาซีดเลย อันนี้พักผ่อนพี่น้องถึงเวลาพักผ่อนเนาะเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ก็หากะเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะพักผ่อนพุ่นแหละ บ่ายสองสาม สองสามโมงพุ่นนะ นี่เด้อหมอนก็มีเด้อกินแล้วก็เหยียดแข้งเหยียดขาได้พี่อยู่เทิงพี่ก็ได้ เออ พี่อยู่เทิงพี่ก็นอนได้สบาย เออพ่อนะถ้ามีพ่อนี่นะเรามีอยู่ในโทรศัพท์แล้วนะ
เบอร์นะ
อ้ามาลกกาไปเลยมาซื่อๆเนาะเอาส่งมาขายนำอีก
หาเงินทางเบาแน่
ลงไปเบิ่งดู ลงไปเลือกเบิ่งดู
หาเงินพิเศษแน่
อ่า
หาเงินเพิ่ม
มันเบิดแล้วของสั่ง
ให้กินให้ไม่ให้กินก้อยปลาแดงให้กูในใส่น้ำตาล
ว่าเนี่ยอามา สองสามมัด
อืม คงบอกว่าว่าบ่บ่มักใส่น้ำตาล
เอาพูละสองสาม
แต่เกลือนี่แหละ
ถุงนะถุงลงดำหน้า
อืม โอ้ มักเสือกับสีฟ้าส่งยังสิบ่เอาสีฟ้าอยู่
ว่าผิดถูกโอ้ย
<laughs> โอ้โธ่
รักไม่สุด
มันซักง่ายส่งมาเลยนะ
บซักเนี่ยอย่าห้าถิ่นเลย
เลือกเสื้อผ้า
อ่า
หน้าเสื้อ
เลือกเลือกเสื้อผ้าเส้นไว้ใส่ขาวเขียวเออ
ยังไงมันสิ
ว่ายังใครอยู่ในดำบ้านเฮามีเขาเคี้ยว
เอาว่าแล้วมันสิ
ดูหมักขอนะพี่น้องเอ้ยเป็นกระตาพนนะหมักขอนะ
เพิ่นเคยมา
หืม
อีกกี้ทั้งหมด
ปลุงตอนนี้ก็ดำหน้าเมจืนมาดำหน้าแรงตอนนี้ เฮ็ดจังอีกแล้วเมจืน <laughs> เมจืนดำหน้าปลุง ทางพุ่นก็ดำเนาะ มีแต่ไห้ใหญ่ๆเนาะ บรรยากาศยามแรงๆปลุง <coughs> ต้องเอากะยาวๆใส่
ต้มเสะ ตอนนี้กำลังดำหน้าเด้อพี่น้องดำหน้าแรงเด้อจ้า
คุ้งน้ำเลยได้นี่
ใหญ่จืดกับบ่ให้ดำบ่ให้ดำหายอยู่กับ บอกบ่พังพี่น้องเอ้ยกลัวเขาเด็กน้อยเลย อู้ เพิ่นก็ห่าวเพิ่นก็ ใหญ่จืดก็ห่าวดำหน้า
สบายดีบ่าวสุรัตน์
สบายดีสองรอบแล้วอยู่เทียงหน้าไหม ตอนนี้ลงมาดำหน้านะพี่น้อง หากระดำได้สามหล่องน้อยๆพี่น้อง เขาก็สิดำหน้าก็ดำหน้ากับบ่ไหวพี่น้องเอ้ยแถมคนกับบ่ไล่ บรรยากาศโคตรดีเลย แดดกับบ่มี ทั้งกล้องก็เว้านี่ก็จะกล้อง กล้องก็ปาก
เตะลงน้ำ
กระดำหน้ามือแรกกัน เป็นแต่เขียวเลยเด้อ
ดำนามือแรกพ่อลุง
โอ้ยกล้องแห้งแล้วเด้อ ตาลายเด้อ ดำหน้ามือแรกเห็นแต่แขวเลยพี่น้องเอ้ยหน้าดำปื้อๆหน้าดำก็ขึ้นพ้นนี่แหละ คืนนี่ก็ตกได้พี่น้องพ้นหนักตกบ่แห้งเนาะ เรือจืดแล้วก็ดำหน้า ออกกำลังกายแล้วฮะ ดำเองพี่น้องไว้จ้างกับบ่ไหวพี่น้องแพงเกิน วันหนึ่งเกือบสามร้อยบาทเงินไทยเนาะ
นี่แม่จื่นกระดำปะลุง บ่จักคำหมากแม่ยายจื่นนะ
พี่น้องเอ้ย
น่า
น้ำบ่ทันน้ำฝนบ่แห้งแห้งกุนกุน โอ้ยจ้าแม่หมุนแม่ใหญ่จืนพ่อได้ตั้งแต่นอน ผู้ใดนอนน่ะอยู่บ้านเขาบ่ตื่นดอกมาหาเงินบ่มีดอกมาทำแม่นไผสิทำไทย เงินบ่หลายสิมาจ้างคันค่าแรงกะแพงแน่ แม่อย่าจื้นบ่มีเงินแท้แต่พ่อได้แต่ดำเอง นั่นแหละพี่น้อง
เกี่ยวหมากต่อเนาะ
สบายดีพี่น้อง แวะมาหามันใหญ่จื้อใหญ่เยอะจังไปจังใหม่พี่น้องเอ้ย ข้าวนี้ปลาแล้ว
นี่ปลาลุงตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ เป็นบรรยากาศยามแรงๆเนาะปลาลุงกบเขียนห้องสถานเลย เฮาก็ยังดำอยู่เนาะปลาลุง ได้หน้าหกไห่ปลาลุงมีแต่ไห่ใหญ่ๆเลยเนาะเรียนกัน ลงมาเนาะ ตอนนี้ก็ยังดำอยู่เนาะสี่คน
แค่นี้มึงบ่พอจบก็ได้
นี่ตอนนี้กำลังดำเนาะปะลุง
ดำรอบดำหน้ารอบค่ำๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วสิหกโมง
ห้าโมงสิเข้าหกโมงแล้วเนาะตอนนี้
หกโมงแรงแล้ว
แดดมันเริ่มแดดอ่อนแล้วเนาะ
ได้จักไห้กี้
ได้หกไห่มีแต่ไห่ใหญ่ๆเลยเด้อปะลุง
หกไห้ไปไห้ใหญ่ๆยาวๆเลย
แสดงว่าเก่งหลายเติบ
อืมอืม
ผู้ไทยกะ หายใจวาบๆเนาะเพราะว่ามันเป็นดินดากปะลุง มันหนัก ไทยนี่ ผู้ดำก็ดำ
รุ่นดำเลยนะ
มีแต่ผู้ดำๆเนาะ <laughs>
นี่จะพูดดำๆเลยว่ะ
เป็นขี้ตม
ด้วยเต็งเอาอย่างเลย
เลือกหญ้า
ลงมากี้
ปิดหน้าปิดตาอีก <laughs>
เออ เอฟ ซี เพิ่นว่า เขามาเว้ากัน เอฟ ซี เพิ่นเม่นว่า คือบ่เฮ็ดหน้าแบบอยู่ไทยนั่นเพิ่นว่าว่านเอานั่นเพิ่นว่า
หน้าดินบ่เป็น
อันนี้เฮ็ดแบบโบราณเนาะเฮ็ดแบบโบราณแล้วมันสิเสียเวลาเพิ่นว่า เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นก็คือเฮาน่ะก็มักสบายแบบนั้นแหละพี่น้อง ถ้าใจเฮาก็อยากหว่านแบบนั้นแต่ว่าหน้าเฮาน่ะมันมักเกิดหญ้า คันเฮาไปหว่านนะพี่น้อง
นี่เด้นี่
คันเฮาไปหว่านน่ะหญ้าน่ะสิขึ้นแล้วเขาน่ะสิบ่มีเนาะ เฮาก็เลยเฮ็ดบ่ได้พี่น้องคันไปเฮ็ดแบบนั้นอึดข้าวแท้ๆพี่น้องเอ้ย อืออึดข้าวเลยแบบนั้นน่ะบ่มีข้าวกินแท้ๆพี่น้อง
หน้ามันมันหน้าท่ามเนาะ
เพราะว่าหน้าเฮามันบ่แม่นหน้าดินทรายเด้มันเป็นหน้าดินตมอะเนาะ
หน้าบ่อยู่น้ำ
แม่หน้าบ่อยู่น้ำอีก ก็เลยแบบเฮ็ดบ่ได้เนาะ ฉะนั้นก็แบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิบ่เฮ็ดแบบมันง่ายๆแบบสบายแบบอยู่ไทยน่ะเนาะ มันได้ข้าวบ่หลาย มื้อก่อนน่ะเออปีก่อนพี่น้อง
เมื่อก่อนปีก่อน
เฮาเฮ็ดอยู่อันหน้าต้นตาลนะพี่น้อง ได้ข้าวสามสี่กระสอบหน้าเบิดถงถงบักใหญ่
เฮ็ดบ่เป็น
แม่ใหญ่จื้นลาบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs>
เรียก
เฮ็ดแบบนั้นก็โอ้ยเนาะ เขาเรา